ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าในอนาคตอีกไกลมากๆเลยเนี่ย มนุษย์เราไม่ได้แค่มองดวงอาทิตย์จากบนโลกอีกต่อไป แต่เราเอ่อย้ายบ้านไปอยู่บนนั้นเลย
ไปอยู่บนดวงอาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่บนพื้นผิวที่ร้อนๆนะครับ แต่เป็นการลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์เลย
โห
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดที่มันสุดขั้วมากๆเนี่ยแหละครับ ผ่านเรื่องเล่าที่ชื่อว่า นครลอยฟ้านขอบสุริยะ มาดูกันว่าชีวิตในเมืองที่ลอยอยู่เหนือมหาสมุทรไฟเนี่ยมันเป็นยังไง และมนุษย์เราปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เอ่อน่าจะโหดที่สุดในระบบสุริยะได้ยังไง
ซึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจมาก ๆ ในเรื่องนี้เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีที่แบบโอ้โหล้ำสุด ๆ ไปเลย แต่มันคือปรัชญาที่ซ่อนอยู่ข้างหลังมากกว่าค่ะ มันตั้งคำถามกับเราเลยว่า ที่ผ่านมาเนี่ยมนุษย์เราพยายามจะควบคุมธรรมชาติมาตลอด แต่การไปอยู่บนดวงอาทิตย์นี่สิ มันบังคับให้เราต้องคิดใหม่เลยว่า หรือจริง ๆ แล้ว เราควรจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันกันแน่
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มสำรวจเมืองนี้กันเลยดีกว่า เมืองลอยฟ้าแห่งนี้ชื่อว่าสถานีฮีลิโอโพลิส ซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่ได้ไปตั้งอยู่บนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ที่ร้อนตั้ง ห้าพัน กว่าองศาแน่ ๆ แล้วมันไปอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
ถูกต้องค่ะ มันลอยอยู่
ลอยอยู่
ใช่ค่ะ คือเทคโนโลยีในเรื่องเนี้ยเขาจะสร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังมาก ๆ ขึ้นมา ให้นึกภาพตามนะคะว่า โลกเราเองก็มีสนามแม่เหล็กที่คอยปกป้องเราจากลมสุริยะอยู่แล้ว
ครับครับ
ที่เฮลิโอโพลิสเนี่ยเหมือนกับเอาแนวคิดนั้นมาขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นเป็นล้านเท่าเลย สร้างเป็นเหมือนเออฟองสบู่แม่เหล็กที่มองไม่เห็น คอยผลักมวลพลาสมาที่มันเดือดเดือดๆอยู่ข้างล่างไม่ให้เข้ามาโดนตัวเมืองได้โดยตรง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ภาพที่ออกมามันก็เลยเหมือนเมืองที่ลอยอยู่เหนือมหาสมุทรไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ฟองสบู่แม่เหล็กที่มองไม่เห็น โห เป็นภาพที่ชัดมากเลยครับ แล้วใครกันที่คิดจะไปใช้ชีวิตเสี่ยงขนาดนั้น มันคงไม่ใช่ที่เที่ยวแน่ๆ คนกลุ่มแรก ๆ ที่ไปนี่เป็นใครครับ
ยุคแรกเลยนะคะก็คือกลุ่มหัวกะทิทางวิทยาศาสตร์ของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ เป็นการรวมตัวของสุดยอดนักฟิสิกส์สุริยะ วิศวกรสนามแม่เหล็ก คือไปกันแต่หัวกะทิเลย
ไปเพื่อวิจัยโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกไปเพื่อศึกษาดวงอาทิตย์ในระยะประชิดเฉยๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เนี่ย จากสถานีทดลองที่มันดูแห้งๆ มีแต่เครื่องจักร มันกลับค่อยๆ พัฒนาขึ้นมา กลายเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาจริง
หมายความว่าเริ่มมีสังคม มีวัฒนธรรมของตัวเองเกิดขึ้นมาอย่างนั้นเหรอครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ เริ่มมีตลาด มีชุมชน มีศิลปะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเปลวไฟสุริยะ แล้วก็มีสิ่งที่น่าทึ่งแรกคือ สวนพลังงานแสงที่เอ่อไม่ใช่แค่แผงโซลาร์เซลล์แบบที่เราเห็นกันนะคะ แต่มันเป็นโครงสร้างที่ดูดซับพลังงานบริสุทธิ์จากดวงอาทิตย์ได้โดยตรงเลย
โอ้โห
มันเลยทำให้เฮลิโอโพลิสกลายเป็นเมืองที่มีพลังงานใช้แบบไม่มีวันหมดจริง ๆ เป็นสังคมยูโทเปียด้านพลังงานเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนเป็นเมืองในฝันเลยนะ มีพลังงานไม่จำกัด เทคโนโลยีสุดยอด แต่การไปอยู่บนดวงอาทิตย์แบบนี้มันคงไม่ได้สงบสุขอย่างเดียวแน่ ๆ เรื่องราวที่เราจะคุยกันเนี่ย เล่าผ่านมุมมองของคนนอกที่เพิ่งไปถึงที่นั่นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวละครหลักชื่ออารอนเฮลิกซ์เขาเป็นวิศวกรจากโลกที่ถูกส่งไปที่นั่นเพื่อเออตรวจสอบแล้วก็อัปเกรดระบบป้องกันของสถานี ความรู้สึกแรกของเขาตอนไปถึงก็คือประหลาดใจ แต่ก็ปนมากับความกลัวสุดๆเลย ในเรื่องเขาบรรยายภาพได้ชัดมากคือทันทีที่ลงจากยาน ทุกอย่างรอบตัวมันเป็นสีทองแดงอมส้มไปหมดเลย
อืม
มันไม่ใช่แสงแดดแบบบ้านเรานะ แต่มันคือแสงสะท้อนจากละอองพลาสมาที่ลอยอยู่ทั่ว ทำให้ทั้งเมืองสว่างตลอดเวลา
แล้วตรงนี้ล่ะครับ คือความขัดแย้งที่มันน่าทึ่งมากของเทคโนโลยีที่เรื่องนี้พยายามจะสื่อ คือตัวอาคารข้างนอกเนี่ยทำจากโลหะสมพิเศษที่ทนความร้อนได้เป็นล้านองศาเลยนะ
ครับ แต่พออารอนก้าวเข้าไปข้างในอาคาร อากาศกลับเย็นสบายเหมือนอยู่บนโลกเลย
โห
มันคือการสร้างสภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับมนุษย์ขึ้นมา ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่จะนึกออกได้เลยค่ะ
มันคงเป็นความรู้สึกที่แปลกมากๆเลยนะครับ เหมือนมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นวันสิ้นโลกอยู่ แต่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ
ใช่เลยค่ะ อารมณ์นั้นเลย แล้วก็มีฉากหนึ่งที่อธิบายความรู้สึกนี้ได้ดีมาก คือตอนที่อารอนเดินข้ามสะพานที่เชื่อมระหว่างตึกต่างๆ ตัวสะพานเนี่ยมันไม่มีราวจับนะคะ
อ้าวแล้วจะเดินยังไงครับนั่น
แต่มันมีกำแพงสนามแม่เหล็ก ที่มองไม่เห็นกั้นเอาไว้ให้เดินได้แบบปลอดภัยเลย แต่พอเขาลองมองลงไปข้างล่างผ่านพื้นใสๆนะ เขาเห็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่ให้พลังงานกับดวงอาทิตย์อยู่ตรงนั้นเลย
เห็นจะๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่แบบทั้งสวยแล้วก็น่ากลัวมากๆไปพร้อม ๆ กัน เหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายเหนือขุมนรกที่สวยที่สุดเลย
ฟังดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าความปลอดภัยที่สร้างขึ้นมามันดู เปราะบางแปลกๆนะครับ แล้วความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นเป็นประจำของเขาคืออะไรครับ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย เพราะหลังจากอารอนอยู่ที่นั่นได้ไม่นานนะ จู่ๆก็มีเสียงประกาศเตือนดังขึ้นมาทั่วเมืองเลย เนื้อหาประกาศก็เรียบง่ายมาก ตรวจพบการก่อตัวของพายุสุริยะ คาดว่าจะเดินทางมาถึงสถานีภายในสองชั่วโมง แค่นี้เลย
เดี๋ยวๆนะครับ มีประกาศว่าพายุสุริยะจะมาในอีกสองชั่วโมง แล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตปกติเหรอครับ นี่มันเหมือนมีคนประกาศว่าอีกสองชั่วโมงจะมีสึนามิสูงร้อยเมตรซัดเข้ามานะ แต่ทุกคนทำงานต่อไปได้เลย มันเป็นไปได้ยังไงครับ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้อารอนตกใจสุดขีดเหมือนกันค่ะ แต่สำหรับคนที่นั่นนะ มันคือเรื่องปกติในชีวิตประจำวันไปแล้ว
โห
พายุสุริยะในเรื่องนี้ก็คือปรากฏการณ์อย่าง solar flare หรือ ซี เอ็ม อี ที่เรารู้จักกันทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละค่ะ แต่สเกลมันใหญ่กว่าที่เราเคยเจอมากๆ มันคือการปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ถ้าไม่มีการป้องกันที่ดีพอเนี่ย เมืองทั้งเมืองอาจจะถูกคลื่นพลังงานซัดจนแหลก หรือไม่ก็ถูกเผาไหม้ในเสี้ยววินาทีเลย
แล้ว แล้วพวกเขารับมือกับมันยังไงครับ ในเมื่อมันเป็นเรื่องปกติขนาดนั้น
อารอนถูกเรียกตัวด่วนไปที่ห้องควบคุมที่ชื่อว่า Caulfield Chamber ซึ่งมันก็เปรียบเหมือนหัวใจของระบบป้องกันทั้งเมืองเลยค่ะ เป็นศูนย์กลางจัดการฟองสบู่แม่เหล็กที่เราคุยกันตอนแรก
อ๋อ ครับครับ
ในห้องนั้นเขาเห็นภาพจำลองสามมิติของพายุไฟขนาดยักษ์ ที่กำลังหมุนแล้วก็พุ่งตรงมาที่สถานีเลย เป็นสถานการณ์ที่แบบพลาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของทุกคนบนนั้น
และในช่วงที่มันตึงเครียดสุดๆ นี้เอง ที่เขาได้เจอกับตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่จะมาเปลี่ยนมุมมองของเขาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาได้พบกับลูนโซลาริส เธอเป็นผู้หญิงที่เป็นมนุษย์รุ่นแรก ๆ ที่เกิดแล้วก็โตบนสถานีเฮลิโอโพลิสแห่งนี้เลย
โอ้โห เกิดที่นั่นเลย
ใช่ค่ะ เธอเลยมีมุมมองต่อดวงอาทิตย์ที่ต่างจากคนบนโลกอย่างอารอนโดยสิ้นเชิง คือในขณะที่อารอนมองว่าดวงอาทิตย์เป็นภัยคุกคาม เป็นศัตรูที่ต้องสู้ด้วยเทคโนโลยี แต่ลูนกลับมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นเหมือนสภาพอากาศที่ต้องปรับตัวให้อยู่กับมันให้ได้
เธอมองเห็นความงามในความน่ากลัวนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เธอมองว่ามันคือจังหวะของดวงดาว เธอสอนให้แอรอนมองดูการเคลื่อนไหวของพลาสมาในมหาสมุทรไฟข้างล่าง บอกว่ามันไม่ได้ประทุแบบมั่วๆนะ แต่มันมีรูปแบบ มีท่วงทำนองของมัน แล้วก็มีคำพูดหนึ่งของเธอที่น่าจะเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยค่ะ
คำพูดว่าอะไรครับ
เธอบอกแอรอนว่า ดวงอาทิตย์ไม่ได้ต้องการทำลายเรา มันแค่เต้นตามจังหวะของมันเอง เราต่างหากที่มาสร้างบ้านอยู่ใกล้เวทีเกินไป หน้าที่ของเราเลยไม่ใช่การไปหยุดเพลงของมัน แต่คือการเรียนรู้ที่จะเต้นไปตามจังหวะเพลงนั้น
เรียนรู้ที่จะเต้นไปตามมัน ฟังดูโรแมนติกนะครับ แต่ในความเป็นจริง มันทำได้จริงเหรอ หรือมันเป็นแค่การยอมจำนนต่อพลังที่เหนือกว่า แล้วหาคำสวยๆมาปลอบใจตัวเอง ถ้ามองอีกมุมนะ การเต้นรำไปตามจังหวะเนี่ย มันก็คือการสร้างเทคโนโลยีที่ซับซ้อนสุดๆ ขึ้นมาเพื่อควบคุมผลกระทบของมันอยู่ดีไม่ใช่เหรอครับ มันต่างจากแนวคิดเดิมยังไงกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือจุดที่เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ไซไฟทั่วไป มันคือความแตกต่างที่เอ่อละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากนะคะคำว่าควบคุม ในความหมายเดิมๆของมนุษย์เรา คือการพยายามบังคับให้ธรรมชาติเป็นไปตามใจเรา สร้างเขื่อนเพื่อหยุดน้ำ สร้างกำแพงกั้นลม
ครับ เป็นการสู้กันตรง
ใช่ค่ะ แต่แนวคิดเต้นรำของลูนและชาวเฮลิโอโพลิสเนี่ย มันคือการคาดการณ์และปรับตัวค่ะ
ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือพวกเขาไม่ได้พยายามจะไปหยุดพายุสุริยะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่พวกเขาศึกษารูปแบบของมันอย่างละเอียดจนเข้าใจจังหวะการเกิดของมัน
อ๋อ
พวกเขารู้ว่าพลังงานจะมาในรูปแบบไหน ความถี่เท่าไหร่ แล้วจะกระทบตรงไหนของสนามแม่เหล็ก จากนั้นทีมวิศวกรใน Core Field Chamber ก็จะปรับเปลี่ยนความหนาแน่น ความถี่ของสนามแม่เหล็กแบบเรียลไทม์เพื่อเบี่ยงเบนพลังงานนั้นออกไป
ไม่ใช่การรับมันตรง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การปะทะตรงๆ มันเหมือนนักไอคิโดที่ใช้แรงของคู่ต่อสู้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่นักมวยที่ยืนแลกหมัดค่ะ มันเลยไม่ใช่การควบคุม แต่เป็นการอยู่ร่วมอย่างฉลาด
เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นกำแพงอิฐที่รอรับแรงปะทะ ไปการเป็นผืนผ้าที่ลูบไปตามลม เพื่อไม่ให้ตัวเองขาดแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมาก และการกระทำนั้นก็มาถึงจริง ๆ เมื่อพายุสุริยะลูกที่ใหญ่ที่สุดเดินทางมาถึง ในเรื่องบรรยายว่าเมืองทั้งเมืองสั่นสะเทือน เสียงพลังงานมหาศาลที่ปะทะกับเกราะสนามแม่เหล็กชั้นนอกเนี่ย ดังกึกก้องเหมือนเสียงฟ้าร้องที่ดังมาจากแกนกลางของดาวเลย
ภาพที่อารอนเห็นในห้องควบคุมคงจะน่ากลัวน่าดู
ยิ่งกว่านั้นนี่ค่ะ เขาเห็นมวลพลาสมาขนาดมหึมา พุ่งขึ้นมาเหมือนมังกรไฟที่พร้อมจะกลืนทุกอย่าง กระแสพลาสมานั้นออกไปอย่างนุ่มนวล มันไม่ใช่การปะทะกัน แต่เหมือนการร่ายรำของแสงและพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเห็น
เป็นการเต้นรำที่ลูนพูดถึงจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
และพอพายุผ่านไปเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ พอสัญญาณอันตรายดับลง ทุกอย่างก็กลับมาสงบในทันที ผู้คนออกจากที่กำบัง กลับมาใช้ชีวิตในตลาดในสวนพลังงานแสง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เหมือนฝนตกแล้วหยุดตกแค่นั้นเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าการเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ระดับนี้ มันได้กลายเป็นความปกติใหม่ของพวกเขาไปแล้ว ความน่ากลัวได้ถูกหลอมรวมกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปโดยสมบูรณ์
แล้วทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนมุมมองของเอรอนไปอย่างไรบ้างครับ ในตอนท้ายเขาเข้าใจอะไรมากขึ้น
เขาเข้าใจค่ะว่าการอยู่บนดวงอาทิตย์ มันไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดทางกายภาพในที่อันตราย แต่มันคือการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย มันคือการอาศัยอยู่บนความรู้ที่เราสั่งสมมา ความกล้าหาญที่จะเจอกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการปรับตัว
อืม
ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้มนุษย์อยู่รอดมาได้ตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุคอวกาศเลย
พอฟังมาทั้งหมดนี้มันทำให้กลับมาคิดเลยนะว่าสุดท้ายแล้วจุดสูงสุดของมนุษย์ อาจจะไม่ใช่การไปพิชิตจักรวาล หรือบังคับธรรมชาติให้เป็นไปตามใจเรา
ใช่ค่ะ เรื่องราวของนครลอยฟ้าณขอบสุริยะ ได้ให้ภาพอนาคตที่น่าคิดมาก ว่าบางทีความสำเร็จขั้นสูงสุดของมนุษยชาติ อาจไม่ใช่การเอาชนะธรรมชาติ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างกลมกลืนและชาญฉลาดที่สุด
ครับ
มนุษย์ไม่ได้พิชิตดวงอาทิตย์ในเรื่องนี้ แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะเต้นรำไปตามจังหวะของมัน
ซึ่งแนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมันก็สะท้อนกลับมาถึงปัญหาที่เราเจอกันอยู่บนโลกปัจจุบันได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือวิกฤตต่างๆ ที่ดูเหมือนว่ายิ่งเราพยายามจะควบคุมมันด้วยวิธีเดิมๆ มันก็ยิ่งสร้างปัญหาใหม่ ๆ กลับมา
ถูกต้องเลยค่ะ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การสร้างเทคโนโลยีที่ใหญ่กว่าเดิมเพื่อไปสู้กับปัญหา แต่อาจจะอยู่ที่การทำความเข้าใจจังหวะของระบบโลกให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราให้สอดคล้องไปกับมัน เหมือนที่ชาวเฮลิโอโพลิสทำ
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าในอนาคตมนุษย์สามารถเรียนรู้ที่จะอาศัยอยู่ร่วมกับพลังที่ยิ่งใหญ่และอันตรายที่สุดในระบบสุริยะได้จริง ๆ มันยังจะมีขีดจำกัดอะไรอีกบ้าง ที่มนุษย์จะก้าวข้ามไปไม่ได้ หรือบางที ขีดจำกัดที่แท้จริงที่คอยฉุดรั้งเรามาตลอด อาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่อยู่ภายในทัศนคติและมุมมองของเราเอง